แน่นอนมันแต่เพิ่มวันนี้ไม่ลดมันแต่เพิ่มเดือนคนดีด้วยใจคิดถึงเป็นคนเดียวโลดันเป็นคนเดียวลดนคับยังไงก,บก,บก็บินมาอยู่ไกลขนาดนี้นะคะคางคบมีปีกนะคะพี่น้องเรียบร้อยจ้าฝาเดือนสุดทนา์ว่าเรียบร้อยจ้าฝาเดือนันบผม อุตสามาสวอยปากก็ดีเนาะไม่นานละคือเห็นหน้าคนดรืกันใช่เลยใช่เลยครับผมขออนุญาตก็สวัสดีค่ะคุณเบลจากคุณแม่ป็นโยจ้าแม่เป็นโยขึ้นไหมว่างหรือเปล่าสวัสดีคุณยาย ี่ถึงบ้านแ้ยคุณนายกอมน้องคนละน้องคนละน้องฟคนแองหน้าแดงนั่งก้มดูสายตาคมเมื่อผีจ้องมองจาคนแล้วก็ตรงกับคุณสมทรงสิคุณสมทรงเขาบอกว่ามีงาน๋าแฝดนะครับผม เ <Yeah. S 2> ้ไม่มีใครคุณสิริศักดิ์สวัสดีคุณยายวันนี้คนร้องเพลงไหมคะวันนี้มีคนร้องเพลงไหมวันนี้นักเอรู้จักคุณหนิงด้วยนะครับเฮียธารกรก็ก็สะสมนาทีได้จะห้าแสนลงมา้สิบสามล้านดวงตา <laughs> ตอนนี้1 3 0้0ดวงตาน้องใบหมอนคุณใบเวองสวัสดีครับคุณใบน้องใบวะผมเห็นใบใบหมอนมานี่คือผมผคิดเป็นน้องทุกทีเลยขอโทษครับผมปลาเชิญเอากี่ค,มมคมอคมเมนต์ครับปลาเชิญ300คอมเมนต์ครับ300คอมเมนต์ครับทุคทกคนมาแค่คนเดียวครับทิบนไม่มาจ้าครับพี่รีน สวัสดีครับสวัสดีครับผมชุลลุูกกันชลลุกผูกชอบเขาชอบให้ดาวเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนๆจ้าตั้งแต่เริ่มเริ่มเล่นเฟสมาแล้วก็ว่างั้นนะครับคุณเยอนคุณมาขึ้นมากวะาทไมอ่ะทำไมเราไม่ขอเรียนเชิญเะครับผน่าจะอ หน้าคนบราคือเคยไหมจะไม่ได้พหน่อยน้องตะวันสวัสดีครับมไม่ได้อะไรนะขอบคุณที่จ่ายค่าเดือนคืออะไรแหละลุงก็จะแรงตอนนี้ไม่แรงอ่ะ ตอนนี้ไม่เห็นครแล้วเรืองว่าน้ำพุนยังวนานน้องนับว่าเป็นบุญของน้องมาแล้วพี่ครักน้องอะไรตขอบคุณค่ะยกพิีมาแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับยั่งแหนครับผมมาเจอคนงามนักคนงาม อ๋อนี่คือผมดึงใครขึ้นนะไม่ก้อนก็ขึ้นไม่ได้ับผมผมดึงไม่ก้อนขึ้นไม่ได้นะเนี่ยพระละก้อนจดี้เขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรแฟนลัดประจํานะคุณน้าฝนใครใครใครฟ้องใครฟ้องพบดอกฟ้าให้ลืมดอกฟักทองไม่ห็นมันเลี้ยวเกี่ยวคองโบผูกใจนไหนตรงไหนขอบคุณมากนะครับคุณภาคจาก คุณแม่นะครับแม่ประโยชน์สวัสดีทุกคนที่นี่เห็นไหมอีกขึ้นน่ะดึงคุณไเ่อไม่ใช่มาแค่คนเดียวครับท่านไม่มาจ้าพี่รีนนอนกันแล้วนะครับผมก็มาให้กำลังใจต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยครับผมเชิญเพราะว่าแม่พินอยู่ในในไรในงานถ้าได้จิตควายได้พ่อพ่อเฮบอกว่า คุณเอาอึ่งมาร้องเพลงไม่ได้ไใช่ดิฉันเป็นดิฉันเป็นเพลงเนาะเพลงเนาะใช่<า>คำที่เขาไม่ให้พูดเราก็ดำน้ำไปค่ัพูดเนาะก็คือทำเวลานะคิดว่านะทำเวลากันอเออ่าผู้ติชคดีไดยแก ใครจะขึ้นนะครับเน็ตเขาขปล่อยมาหรือยังยังยังสงสัยเขา,าไม่ให้หร <laughs> อกเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเธอขอบคุณมากครับให้หัวใจเริ่มเลิอ๋อนี่คือผมดึงใครขึ้นนะ <laughs> ไม่ก้อนก็ขึ้นไม่ได้ไนะผมไม่ผมดึงไม่ก้อนขึ้นไม่ได้นะเน <laughs> ียสารกรสวัสดี แปดแปดแปดแปแเสียงมันต้องสิบเสียงอนนึงเ้าไม่ทอดทิง้งเขามไม่ขอ,ขอพอ้มากันยิ้มอยู่พวกหลานสาวเขาอ๋อที่บันลายยาลู300น้องเอาสามร้อยคอมเมนต์ก็บอกว่า ก็แกปฏิเสธนะครับผมแกไม่พร้อมครับผมคุณหนิงไม่พร้อมจ้าคุณเบล <g ülme> ข้างคกข้างคกเนี่ใช่ข้างคกยังไงเหมือนกัน ก็คือต้องนอนครับผมอย่านั่งเยอะอย่านั่งบิดท่าอย่านั่งบิดกระดูกบิดท่านะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้กําลังใจครับผมขอให้ทุกท่านไี้แข็งแรงครับคุณลุงเฉินคนแก่พี่รินก็สวัสดีรอบห้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะคะคุณลินค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยครับผมวันยอแสวัสดีกันก็สวัสดีแม่สมทรงนะคะ คุณเดือสวัสดีจ้าน้องสุดนันก็สวัสดีจ้าโอ้ยป<ค><อ>วดหลังวายปวดววสวัสดีจ้าสวัสดีคุณมามืานน่นทุกคนครับผมสดีครับ สวัสดีครับคนครับผมก็แล้วครับขอาาปกงโซนสมทรงให้หัวใจทุกดวงเลยจ้าสวัสดีครับผมรวยหรือจนให้ใจรักมีคนรวยมั่นาเอ้ามึงเงงเงงก็ได้ผู้เจ้าเงงเงงก็ได้ผู้สม ตัวก่อนนะคะคุณสมคิดใช่ไหมคะขอตัวก่อนคุณศิริศักดิ์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณยศคุณมาขึ้นมาเหรอใช่ทำไมอ่ะทำไมเราไม่ขอเรียนเชิญนะอครับเอออยากเห็นหน้าเออโคตรบูอเป็นเหมือนกันเลยคุณยายกับผมอ่ะเป็นเหมือนกันผมเป็นเหมือนกับคุณยายเลยครับผมก็เลยรู้เลยว่าเออเรานั่งแบบไหนสสวัดี จากบ้านมาต่้งหาคุณสุนัน์ว่าง้นะสวัสดีครับคุณสุนันต์จากลุงเดือนแม่ประณีสวัสดีจ่าจากสิริสุดาคุณตะวันยอแสงสวัสดีแม่ประณีจิ้มีป็ดจีเรียงเสร็เอาคนต้องแาเจอของแท้ก็งย้อมเพื่อในยุคขาหน้าแดงนั่งกลมดูซ้ายตาคมเมื่อผีจงมอง จ้าสวัสดีจ้าคุณนะคะคุณใจลังล้างค่ะสวัสดีจ้าโอ้คุณป๋าปอนจ้าคุณป๋าปอนคนี่ยวันนี้เขาไม่ได้ใส่วิกเลยครับวันนี้เขาคงไปอคือในรถก็คือจะเป็นป๋าผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับทานข้าว่อนจ้าทานข้าว่อนจ้าข้างคก ข้างคกเด้ใช่ <laughs> ข้างคกยังไงคุณสมคิดขอตัวก่อนนะคะคุณสมคิดใช่ไหมคะขอตัวก่อนคุณศิริศักดิ์ครับผม